นี่เป็นสูตรไข่มดป่ามนะคะ ก็มีส่วนประกอบ ไข่มดแดง ครึ่งถ้วย รสดี2ช้อนชา ไข่ไก่3ฟอง แล้วก็พริกไทย1ช้อนชา นำส่วนผสมทั้งหมด ตีให้เข้ากัน ไข่มด ใส่พริกไทย ผงปรุงรส ประมาณ2ช้อนชา น้ำปลา3ช้อนชาค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน ตักส่วนผสม ไข่มด ลงในกระทง ป่ามไข่มดบนเตาปิ้งไฟฟ้าค่ะ ใช้ใบตองปิดด้านหน้าแล้วคว่ำด้านหน้ากระทงลงไป ไข่จะได้สุกทั่วทั้งสองด้านค่ะ ป่ามไข่มด